โหตั้มทำไมเหงื่อเยอะอย่างเงี้ย ไอ้บ้า ขึ้นกันเข้าไปขึ้นกันเข้าไป เข็ดไหมครับ
ครับผม วันนี้ต้องบอกเลยว่าเราสนุกมาก เดี๋ยวเราจะมีเล่นเกมกันด้วยวันนี้นะครับเราจะมีเล่นเกมและแจกของรางวัลกับ
เดี๋ยว
แฟนๆทุกคน
หายใจก่อน
คุณก็รู้ว่าผมหายใจไม่ทันยืนทำอะไรข้างหลังอ่ะไม่ขึ้นมาช่วยกันอ่ะ
เขาบอกไม่ให้ขึ้น
โอ้โห
เป็นไงบ้างครับบอกแล้วไง เด็ดจริงๆครับคนนี้ขอเสียงปรบมือให้ตั้มหน่อยแล้ว อย่างที่ตั้มบอกไป
ดูดีจริงครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะมีการแจกรางวัลด้วยนะครับแล้วก็
แต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงนี้
ช่วงไหนครับ
จะเป็นช่วงสุดท้ายหลังเราเลิกร้องแล้ว
เหนื่อยไหม
ฮะไม่เหนื่อยแต่ไม่เหมือนเดิมมา
ยังไง
ไปฟังเพลงต่อไปดีกว่าเพลงต่อไปเนี่ยวันนี้ผมบอกว่าเอ๊ะผมมากับชาวล็อกผมจะร้องเพลงได้เหรอวันนี้
อ๋อ
คุณดูเมื่อกี้ผมวางลุคผมไว้อย่างโจ๊ะผมก็มาร้องล็อกกับพวกคุณเนี่ย
เดี๋ยวมันล็อกอะไรดูการแต่งตัวซะก่อนนี่
ถามตรง
ชาวล็อกที่ไหนเขาแต่งแบบนี้
บ้านน้ำท่วมเหรอ
เกือบแล้วฝนตก
มาร้องดีกว่าแล้วมาดูดีกว่าว่า
นะ
ไอ้โจ๊กเมื่อกี้เนี่ยมันจะเหมือนล็อกเพลงนี้ไหมไปพร้อมกันกับคุกเข่าครับผม
โอเคฮะ จะถอยหลังทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนใครร้องก่อนนะจำไม่ได้ ใครร้องก่อนอ่ะ ตั้ม
คุณช่วยดิ
เธอทิ้งฉันไป
ล็อกไม่ถนัด
เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน
ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร เธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร
ฉันกำลังจะรออ้อนวอนจะอย่าไปทิ้งตัวเราคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้มันต้องสองมือกันกราบกรานเธอเพื่ออย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคนมันหมดใจแต่เธอก็เธอยังรักยังห่วงใยและเธอที่ของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป
ยังไง จากไป
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ล็อกทำยังไงอ่ะ
อย่างนี้น่ารักอย่างนี้น่ารัก
ได้ป่ะ
ฉันผิดไป
ยังไงต่อล่ะ
แต่ไม่ได้ตั้งใจ แต่เหตุที่ฉันผิดพลาดและเธอไม่มีอีกครั้งให้เธอโปรดมั่นใจ ฉันขอได้ไหม ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปฉันก็ลองคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ ลองสองมือขึ้นกราบการเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนมันหมดใจและเธอก็เธอยังรักยังห่วงใยเธอ ยังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย และหากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันได้อย่าปล่อยให้ฉันใจลอยไปเรื่อยไป และหากว่าฉันนั้นมีความรักและจะขอทำมือเธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย มาเร็วมาเที่ยวที่นี่ได้ บอกต่อๆกันด้วย ช่วยกันช่วยกันกันเลย
ฉันกำลัง ทิ้งตัวลงคุก
ด้านบนด้านบนคงไม่มีประโยชน์ และถ้าหัวใจยังรักยังห่วงใยและถ้าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันก็รักเราร้องอ้อนวอนแต่อย่าไปฉันก็ลองคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้วันนั้นต้องไม่คือกราบตามเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนที่หมดใจแต่ถ้าหัวใจยังรักยังห่วงใยและถ้าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ตั้ง ไม่ใช่เวทีเดอะสตาร์นะเว้ย